There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave just so you'd notice too. Sneaking looks up and down from across the room. And damn, what a hell of a view.
สวัสดีครับผมมาพบกันอีกครั้งนะครับผมผมโน้ตนะครับผมจาก NJ CAR CHANNEL ครับวันนี้ครับผมจะพาทุกท่านมาชมเจ้ารถ MG สี่ รุ่นนี้ครับผมเป็นรุ่น V Long Range นะครับเป็นตัวท็อปเลยตัวนี้ ตัว V Long Range นะครับผมราคาเนี่ยรถจะอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผมรถรุ่นนี้ครับผมมีแรงม้าเนี่ยอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ แรงม้าครับแรงบิดอยู่ที่ สองร้อยห้าสิบ นิวตันเมตร และก็แบตเตอรี่รุ่นนี้จะใหญ่กว่ารุ่น D และรุ่น X นะครับผมแบตเตอรี่รุ่นนี้จะอยู่ที่ หกสิบสี่ กิโลวัตต์อาวครับทำให้ระยะทางในการขับขี่เนี่ยมากยิ่งขึ้น ชาร์จหนึ่งครั้งเต็มร้อยเนี่ยสามารถวิ่งได้ไกลสูงสุดอยู่ที่ ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรครับผมรุ่นนี้
Sheets all black. Said I'm falling fast. Don't remember life before you, that's fact. I feel good, you look great. I like you.
เรามาดูในส่วนทางด้านหน้าก่อนเลยนะครับผมเริ่มจากไฟกันเลยนะครับผมไฟหน้านะครับผมจะเป็นไฟหน้าแบบ แอล อี ดี ครับผมมีมาพร้อมกับไฟ Daytime ที่เป็น แอล อี ดี ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็มีโปรเจคเตอร์ให้ด้วยครับผมโปรเจคเตอร์เนี่ยจะเป็นโปรเจคเตอร์แบบสามดวงที่อยู่ทางด้านในนะครับผมและรถรุ่นนี้ก็ยังมีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาแล้วครับผมให้สำหรับคุณลูกค้าได้ดูรอบทิศทางเลยเวลาเราจอดรถหรืออะไรเงี้ยครับเราสามารถเปิดกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาได้นะครับผมกล้องตัวแรกครับผมจะอยู่ทางด้านหน้าจะอยู่ตรงนี้ครับ จะอยู่ช่วงช่วงตรงนี้เลยนะครับผมแล้วก็ สีของตัวรถนะครับอ่าสีตัวนี้จะเป็นสีขาวซึ่งถ้าเป็นตัว V นะครับผมแล้วก็หรือตัว X เนี่ย สีของตัวรถจะเป็นสีทูโทนเนาะ อย่างเช่นตัวนี้เป็นสีขาวหลังคาเนี่ยก็จะเป็นสีดำครับถ้าคุณลูกค้าเลือกเป็นสีเทานะครับผมตัวรถก็จะเป็นสีเทาหลังคาก็จะเป็นสีดำครับผมเรามาดูในส่วนของระบบความปลอดภัยครับระบบความปลอดภัยของรถรุ่นนี้ผมบอกเลยว่าครบทุกอย่างเนาะเพราะว่าตัวนี้มันเป็นตัวท็อปเลยก็จะมีทั้งพวกเบรกฉุกเฉินเตือนก่อนกันชนด้านหน้าครับผมเตือนออกนอกเลนนะครับผมแล้วก็เตือนมุมอับสายตาต่างๆที่มีมาให้พร้อมด้วยเช่นกันครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านข้างครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง
Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I
เรามาดูในส่วนทางด้านข้างครับผมเริ่มจากกระจกก่อนเลยนะครับผมกระจกนะครับผมจะเป็นสีดำนะครับผมซึ่งจะตัดกับสีของตัวรถนะครับผมอย่างจะเหมือนคล้ายๆสีของหลังคาเลยที่ผมบอกไปเมื่อ เมื่อช่วงด้านหน้านี้นะครับ กระจกด้านข้างครับผมตัวนี้จะมีเซ็นเซอร์อ่าจะไม่ใช่ไม่ใช่เซ็นเซอร์จะเขาเรียกว่าสัญลักษณ์เนาะสัญลักษณ์บอกอยู่ว่าเวลาเตือนมุมอับสายตาครับเวลามีรถผ่านมาทางด้านข้างครับผมจะมีบอกทั้งซ้ายและขวาเลยนะครับผมแล้วก็ยังมีกล้อง อ่ากล้องรอบคันที่ผมบอกครับที่จะอยู่ฝั่งที่กระจกอยู่ช่วงนี้ครับ เรามาดูในส่วนทางล้อครับผมล้อของรถรุ่นนี้นะครับผมตัวท็อปเนี่ยหรือตัว V ครับผมจะเป็นล้อขนาด สิบแปด นิ้วครับเป็นล้ออัลลอยนะครับผมตัวนี้ซึ่งลายล้อเนี่ยจะไม่เหมือนกับลายรุ่น รุ่น X แล้วก็รุ่น D นะครับผมลายลายล้อจะเป็นคนละแบบกันซึ่งรุ่น X รุ่น D เนี่ยจะจะเป็นพวกฝาครอบล้อครับอ่านะครับผมจริงๆแล้วมันก็เป็นล้อแม็กด้วยเช่นกันแต่ว่ามันจะไม่ใช่สี two-tone แบบนี้อ่าที่เราเห็นเป็นสี two-tone นี่คือเป็นสี two-tone ของฝาครอบล้อนะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านหลังกันต่อครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง เรามาดูในส่วนของทางด้านหลังต่อเลยครับผมเริ่มจากชิ้นแรกเลยที่เราเห็นได้ชัดเลยนะครับผม ไฟท้ายครับไฟท้ายเนี่ยของเราเนี่ยก็จะเป็นแบบ แอล อี ดี ด้วยเช่นกันนะครับผมแล้วก็ไฟเลี้ยวก็เป็นแบบ แอล อี ดี เหมือนกันนะครับแล้วก็ยังมีกล้องมองหลังให้อยู่ตรงนี้นะครับผม ส่วนทางตรงนี้ครับ อ่าตัวนี้เลยจะเป็น signature ของทาง เอ็ม จี เนาะเวลา เราเปิดเราเหยียบเบรกดีกว่านะครับผมจะมีไฟท้ายที่เป็นแบบแนวยาวขึ้นมาแบบนี้เลยนะครับผมหรือว่าถ้าเราเปิดไฟหรี่กลางคืนเนี่ยตรงนี้ครับข้างบนครับมันจะเป็นไฟ เหมือนจะเป็นเส้นเส้นเส้นสายนะครับผมตัวนี้แต่ว่าถ้าคุณลูกค้าเนี่ยเลือกเป็นตัวรุ่น D เนี่ยหรือว่าตัวเริ่มต้นเนี่ยตัวนี้จะไม่มีให้นะครับผมสปอยเลอร์ครับตัวนี้สปอยเลอร์ก็จะดู ตัด ตัดเป็นจะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดเป็นสีเดียวกับตัวรถก็ตัดดำนะครับผมมาพร้อมกับไฟเบรกดวงที่สามครับที่จะอยู่ทางด้านบนตรงนี้นะครับผมเพิ่มความสปอร์ตมากยิ่งขึ้น ที่ปัดน้ำฝนด้านหลังครับผมเราก็มีให้สำหรับรถรุ่นนี้นะครับผมตัวนี้ สี เขาเรียกกันชนด้านสเกิร์ตหลังเนาะสเกิร์ตหลังเนี่ยก็จะเป็นสีเดียวกับตัวรถตัดด้วยสีดำนะครับผมมาพร้อมกับไฟทับทิมครับที่อยู่ทางด้านข้างตรงนี้ นะครับผมตัวนี้เดี๋ยวเรามาดูในส่วนทางด้านในครับผมว่ามีอะไรกันบ้างผมบอกเลยว่ามันจะแตกต่างกับรุ่นของตัวที่ผลิตนอกเนาะเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่ามีอะไรบ้าง
I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste.
เรามาดูในส่วนทางด้านในครับผมเริ่มจากที่พวงมาลัยก่อนเลยนะครับผมพวงมาลัยเนี่ยเป็นพวงมาลัยแบบ multifunction นะครับผมสามารถรับสายเพิ่มเสียง ลดเสียงจากที่พวงมาลัยได้เลยนะครับผมหน้าจอด้านหน้าของผู้ขับขี่ครับจะเป็นหน้าจอขนาด เจ็ด นิ้วครับจะบอกสถานะจะบอกสถานะรถความเร็วรถแบตเตอรี่และ พวกระบบต่างๆที่มันจะแจ้งเตือนจากตรงนี้เลยนะครับผมอย่างเช่นเวลาที่มีการเบรกฉุกเฉินขึ้นมาอะไรพวกนี้ครับมันก็จะแจ้งเตือนที่หน้าจอนี้ด้วยเช่นกันครับผม ด้านซ้ายครับผมด้านซ้ายนี้ของเราเนาะจะเป็น ของไฟเลี้ยวในส่วนของไฟเลี้ยวนะครับผมไฟหน้าเนี่ยเปิดปิดออโต้และไฟสูงสำหรับรถรุ่นนี้ รุ่นตัวท็อปเนี่ยรุ่น V ครับผมก็ยังเปิดปิดออโต้ด้วยเช่นกันครับผมทางด้านขวาครับผมจะเป็นอ ของที่ปัดน้ำฝนนะครับผมทั้งด้านหน้าและก็ด้านหลังครับผม ตัวนี้นะครับผม MG สี่ เนี่ยจะมี Adaptive Cruise Control มาให้นะครับผมตัวนี้แปรผันความเร็วตามรถคันหน้าเลยจะมีตั้งแต่ตัวเริ่มต้นเลยครับตัวดีเลยสำหรับรถรุ่นนี้เรามาดูในส่วนของจอกลางครับผมจอกลางเนี่ยจะเป็นจอกลางขนาด สิบสอง นิ้วครับผมตัวนี้ ซึ่งจะมาที่อ่าเขาเรียกว่าจะใหญ่กว่าเดิมจะแตกต่างจากรุ่นที่ตัวผลิตนอกแล้วตัวผลิตนอกเนี่ยหน้าจอเนี่ยจะเล็กกว่านี้นะครับผมตัวนี้ต่อมาครับ อ่ะผมลืมแจ้งเลยหน้าจอเนี้ยสามารถเชื่อมต่อ Auto Android และ Apple CarPlay แบบไร้สายได้ด้วยเช่นกันครับผม มามาส่วนของตรงนี้ก่อนเลยตรงนี้นะครับผมจะเป็น ที่วางโทรศัพท์และสามารถชาร์จได้ด้วยนะครับผมเป็น Wireless Charge ให้เลยสำหรับตัวนี้นะครับ ปุ่มเกียร์ครับผมตัวนี้ จะไม่เรียกเกียร์สิเขาเรียกว่าจะเหมือนคล้ายๆว่าปุ่มสถานะว่าจะให้รถเนี่ยต้องการเดินหน้าหรือถอยหลังหรือเข้าเกียร์ว่างเกียร์ P ได้จากตรงนี้เลยครับผม MG สี่ นะครับผมจะมาพร้อมกับเบรกมือไฟฟ้าด้วยเช่นกัน ที่วางแก้วสามารถวางได้ตรงกลางเนี่ยสามารถวางได้สอง สองแก้วถามว่าวางได้ใหญ่ไหมผมว่าใหญ่เลยนะ ตัวนี้แก้วเยติใหญ่ๆก็สามารถวางได้ครับ ช่วงนี้ก็จะ สามารถ วางเก็บของวางโทรศัพท์อะไรได้โทรศัพท์ได้ประมาณสองเครื่องเลยสำหรับตัวนี้ครับผม กระจกมองหลังนะครับผมตัวนี้ก็จะเป็นกระจกมองหลังแบบตัดแสงแบบอัตโนมัติด้วยสำหรับรุ่น V นะครับผมตัวนี้ก็จะมาพร้อมเลยไฟก็จะมีสามารถ เปิดปิดแยกซ้ายขวาได้ด้วยเช่นกันนะผมแอร์ครับแอร์เป็นแบบ แอร์ออโต้ อ่าเราแค่ปรับอุณหภูมิก็พอเราไม่จำเป็นต้องปรับความแรงของแอร์นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูในส่วนของทางด้านหลังครับผมว่ามีอะไรกันบ้าง
There was once a day that I would pray for you. I'd go and misbehave.
เรามาดูในส่วนของทางผู้โดยสารตอนหลังนะครับผมเริ่มจากที่เบาะเลยเบาะเนี่ยจะมีการปรับยกขึ้นมา นิดหนึ่งนะครับผมซึ่งทำให้เราเนี่ยนั่งได้สบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมตัวนี้ Headroom ของรถอ่าอย่างที่บอกนะมันเป็นรถสปอร์ตตัวนี้ Headroom เลยจะไม่ค่อยสูงมากแต่ถามว่าติดไหม ไม่ติดเลยนะครับผมผมเนี่ยสูงประมาณเกือบ หนึ่งร้อยแปดสิบ ก็ผมว่าไม่ไม่ติดเลยตัวนี้ เบาะนะครับผมสามารถปรับได้ หกสิบ สี่สิบ นะครับผมเอ้ยไม่ได้ปรับสิพับพับลงมาได้ หกสิบ สี่สิบ แต่ว่าเวลาพับแล้วเนี่ยมันจะไม่เรียบนะครับผมตัวนี้ด้วยเพราะว่าเบาะเนี่ยมีการยกตรงนี้ให้ยกขึ้นทำให้ผู้โดยสารนั่งสบายมากยิ่งขึ้นนะครับผมอย่างที่ผมบอก พอมันปรับแล้วมันไม่เรียบ แต่ว่าสามารถวางของได้ไหมวางได้สบายครับ ด้านหลังครับผมจะมีที่จุดชาร์จ ยู เอส บี อ่าเป็น Type A นะครับผมให้สำหรับคุณลูกผู้โดยสารตอนหลังอีกหนึ่งจุด ตรงนี้นะครับผมตัวนี้ เป็นยังไงกันบ้างครับผมสำหรับเจ้า MG สี่ รุ่น V นะครับผมตัวนี้เป็นตัว long range ที่สามารถวิ่งได้ไกลถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรนะครับผมตัวนี้ผมบอกเลยว่าเหมาะสำหรับที่คุณลูกค้าท่านไหนเนี่ยอยากจะไว้สำหรับขับไปต่างจังหวัดไกลๆเนาะอย่างที่ผมบอกว่าวิ่งเนี่ยมันวิ่งได้ถึง ห้าร้อยสี่สิบ กิโลเมตรเลยรุ่นนี้ราคาเนี่ยก็ไม่แรงด้วยราคาอยู่ที่ แปดแสนแปดหมื่นเก้าพันเก้าร้อย บาทครับผม สำหรับลูกค้าท่านไหนนะครับผมสนใจเนี่ยสามารถเนี่ยโทรมาที่ตามเบอร์ด้านล่างนี้ได้เลยนะครับผม ผมโน้ตนะครับผมจาก NJ CAR CHANNEL นะครับผมวันนี้ขอลาไปก่อน อย่าลืมนะครับ กด กดไลค์กดกระดิ่งและกด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมแล้วจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่ของผมเนี่ยจะมาแนะนำรุ่นอื่นให้คุณลูกค้าได้ดูอีกนะครับผมสำหรับวันนี้นะครับผมสวัสดีครับ
I feel good, you look great. I like you, I can't wait. A first time, a first date. You're so fine, I'm so late. You sip wine, I drink straight. Don't waste time to my place. I feel my heart erase. So catch me if I fall.